สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษครับผมวันนี้อยู่ในโรงปุ๋ยเนาะมีคำถามจากพี่ๆ ถามเข้ามา เรื่องว่าถ้าเราใช้ PRM นะไม่ว่าจะสูตรแห้งสูตรน้ำอยู่เนี่ย เรายังต้องเติมปุ๋ยเคมีอยู่หรือเปล่าแล้วก็มีหลายๆท่าน ถามข้อนี้มาเยอะเหมือนกันว่าเอาใช้ต้องใช้เคมีแล้วเหรอแทบจะพูดหลายคลิปแล้วเหมือนกันนะเนาะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเนาะเป็นยังไงก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วยครับผมนี่เราอยู่ในโรงทำปุ๋ยตรงเนี้ยเป็นที่ไว้ทำสูตรแห้ง เป็นลาน นี้เลย อ่ะข้อแรกก่อนข้อแรกที่พี่ๆถามว่าทำสูตร PRM เนี่ยยังใช้ปุ๋ยเคมีอยู่หรือเปล่าใช้ครับ แต่พี่ๆที่ทำสเกลเล็กอะคือที่เนี่ยมันปลูก ฝรั่งแบบ 2-3 พันต้นอะ คือจะใช้สูตรแห้งอย่างเดียวบางช่วงเนี่ยขี้วัวเราหาไม่ได้ สั่งขี้วัวไม่ทันแล้วก็ เป็นจังหวะที่ต้นไม้กำลังขาดอะไรเงี้ยเนาะเราก็จะเติมบ้างโดยที่สำหรับฝรั่งอ่ะมันใช้อยู่แค่2สูตรเองเป็น25 5 20กับ25แล้วก็25ในช่วงทำผล25 5 20เนี่ยในช่วงติดผลนะเนาะในช่วงบำรุงต้น ช่วงทำผลก็จะเป็น25 25เพื่อบำรุงผล ให้ขนาดผลใหญ่แล้วก็รสชาติดีแล้วทำไมยังต้องใช้ปุ๋ยเคมีอยู่ก็อย่างที่บอกอะบางช่วงเราทำไม่ทันแล้วก็ อยากให้สังเกตจากอาการของต้นฝรั่งเราหรือต้นพืชที่เราปลูกเนี่ยแหละ คือไม่ใช่ว่าเราจะใส่สูตรนี้สูตรเดียวยาวๆสูตรแห้งสูตรเดียวยาวๆซึ่งในสูตรแห้งเนี่ยมันจะมี ขี้วัวเนาะเป็นหลักแล้วก็มียูเรีย1กิโลต่อขี้วัว10กิโลอะมิโน150กรัม150ซีซีแล้วก็ TE ไม่มี TE เราจะใส่ในสูตรน้ำแต่ถ้าพี่ๆท่านใดทำสูตรแห้งอย่างเดียวสามารถใส่ TE ลงไปในสูตรแห้งได้ด้วยนะครับถ้าในกรณีที่แปลงขาดที่ต้องบอกว่าทำไมยังใส่อยู่ก็คือเราจะดูจากอาการของต้น แล้วก็ช่วงจังหวะถ้าสมมุติว่ารอบนี้เราทำผลอยู่แล้วปุ๋ยมันเกิดขาดต้นไม้ มันขาดบางช่วงถ้าเราทำผลในช่วงฤดูฝนเนี่ย ไนโตรเจนในน้ำฝนมันเยอะใช่ไหม ถ้าเราใช้แต่สูตรแห้งเพียวๆเลย เรื่องรสชาติความหวานอะไรพวกนี้มันอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรเราก็จะเติมเป็นสูตรปุ๋ยหวานเป็น0060ผสมกับ วัสดุฟื้นฟูสูตรแห้งไปเลยหรือ ผสมกับสูตรน้ำก็ได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือให้สังเกตจากอาการต้นไม้เราต้นฝรั่งเรามากกว่า แล้วถามว่าจำเป็นต้องใช้ไหมถ้าพี่ปลูกกินอยู่บ้านแล้วอยากทำ PRM เพียวๆเนี่ย ไม่ต้องเติมก็ได้แต่เราทำผลจำหน่ายแล้วเราทำผลพรีเมียมอะเนาะ คือมันต้องสังเกตจากอาการของพืชไม่งั้น เขาเรียกอะไรผลผลิตเราจะได้ไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร ก็เลยมันไม่ได้ผิดอะไร PRM ไม่ได้แอนตี้ ปุ๋ยเคมีแต่ใช้อย่างถูกวิธีแล้วใช้ให้ประหยัดที่สุดแล้วใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแต่ที่เราไม่ใช้เลยก็คือยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง ยากันเชื้อราแล้วก็สารจับใบ4ตัวเนี้ย ถ้า PRM ในพวกในภาคของสวนทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยเขายังมีใช้อยู่บ้างอะเนาะแต่ฝรั่งอะมันง่ายกว่าทุเรียน ฝรั่งมันง่ายกว่าทุเรียนฝรั่งเนี่ยแค่สูตรน้ำสูตรแห้งถึงเอาอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อราโรคพืชหรือแม้กระทั่ง แมลงต้นสมบูรณ์แข็งแรงแมลงก็ไม่ค่อยกวนแล้วต้องก็จะมีเพิ่มพวกชีวพันธุ์อย่าง เมทาไลเซียมบิวเรียตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องแมลง BT ช่วยเรื่องหนอนอันเนี้ยเราก็ต้องสังเกตจากอาการพืชเหมือนกัน แค่แต่ถ้าถามว่าพอไหมจริงๆมันก็พอแหละ แต่บางทีเราทำไม่ทันแค่นั้นเอง แล้วก็ทำความเข้าใจเรื่องเกษตรปลอดสารพิษกับเกษตรไร้สารพิษเนี่ยมันคนละอย่างกันเกษตรไร้สารพิษเลยคือ เกษตรไร้สารกับปลอดสารไม่เหมือนกันนะเกษตรไร้สารคือปุ๋ยเคมีก็ไม่ใช้เหมือนอินทรีย์เลยไร้สารนี่คืออินทรีย์เลยแต่อินทรีย์อะเกษตรอินทรีย์มันก็อินทรีย์แท้ๆบ้านเรามันยากอะมันต้องมีแนวกันชน แปลงเรามีแนวกันชนด้วยซ้ำแต่เราเรียกเกษตรอินทรีย์ไม่เขาเรียกว่าไงอะจะเรียกเกษตรอินทรีย์มันก็ไม่ได้เต็มปากเนาะไม่ว่าอากาศก็ปนเปื้อนน้ำหรือน้ำมีบ่อพักน้ำหรือเปล่า แปลงที่ติดกันมีแนวกันชนสูง2 เมตรขึ้นไปอะไรเงี้ยรายละเอียดปลีกย่อยมันเยอะแต่ที่เราทำอยู่คือ PRM เนี่ย PRM เน้นที่ ทำดินให้อุดมสมบูรณ์แล้วพืชเขาจะแข็งแรงสุดขีดโดยที่โรคแล้วก็แมลงก็ไม่ค่อยกวน ก็ถามว่าจะต้องเติมไหมก็สังเกตจากอาการต้นครับถ้าช่วงไหนเขาสมบูรณ์เต็มที่แล้วอะ ถ้ามันไม่ได้ขาดพี่สั่งเติมบ้างประสุก ไม่เคยนะนอกจากมันเริ่มเหลืองไว้ปุ๋ยไม่พอเราทำสูตรแห้งไม่ทันอะไรเงี้ยมันก็จะมีใช้ในกรณีฉุกเฉินที่แบบเฮ้ยต้อง edit ผสมปุ๋ยเคมีแล้วก็ผสม โซคอนมาให้ก่อนซึ่งในตะกร้าเป็นบ่อยถ้าในตะกร้าเนี่ยเวลาเราลดน้ำเนี่ยน้ำละลายปุ๋ยออกไปเยอะ จะเป็นปัญหาที่ตะกร้าซะเยอะ นะก็แวะมาเล่าให้ฟังว่า เติมครับแต่เติมจากอาการขาดของต้นฝรั่งเราเท่านั้นไม่ได้แบบว่าต้องตายตัวว่าทุกเดือนเราต้องใส่ เสมอทุกเดือนเราต้องใส่25 25ทุกเดือนทุก15วันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เราสังเกตจากต้นพืชแต่ที่ใส่ไปหลักก็คือสูตรแห้งและสูตรน้ำสูตรแห้งทุกๆ15วันสูตรน้ำทุกๆ7วัน สูตรน้ำเนี่ย เอาจริงๆไม่จำเป็นต้องฉีดพ่นด้วย การต้นไม้อ่ะ ก็เหมือนคนเนี่ยคนกินอาหารทางไหนกินอาหารทางปากต้นไม้เขากินอาหารทางราก การให้อาหารต้นพืชเนี่ยที่ดีที่สุดคือผ่านระบบรากเขาจะกินผ่านระบบไอออนคือประจุบวกกับประจุลบอะแลกประจุกันกับธาตุอาหารแล้วก็ส่งขึ้นไปตรงต้นพืชไอการฉีดพ่นทางใบอะมันเป็นการเหมือนให้น้ำเกลือเหมือนให้วิตามินเสริมในช่วงที่ต้นไม้ขาดหรือต้นไม้มีปัญหาเท่านั้นการฉีดพ่นทางใบก็จะใช้ ในช่วงที่รากเขาดูดอาหารไม่ได้ต้นมีปัญหาหรือใช้ในการฉีดพ่นฮอร์โมนถ้าเป็นพืชชนิดอื่นเขาต้องมีการฉีดฮอร์โมนเพื่อกระตุ้นการเปิดตาดอกอะไรพวกนี้นะแต่ฝรั่งไม่ใช่ฝรั่งมันง่ายฝรั่งสะสมอาหารให้พอตัด ยอดปุ๊บแตกแทงดอกเลย เงี้ยฝรั่งจึงไม่จำเป็นต้องฉีดพ่นทางใบด้วยซ้ำแต่ที่เห็นต้อมยังฉีดพ่นทางใบอยู่ก็มีเพราะว่าเราฉีดพ่นพวกชีวภัณฑ์ การเชื้อรากับกำจัดแมลงอย่างเมทาไลเซียมบิโอเรียบาซิลัสซับทิลิสเนี่ยไหนๆเราจะฉีดพ่น ชีวภัณฑ์พวกนี้อยู่แล้วเราก็ผสมสูตรน้ำไปด้วยซึ่งตัวสูตรน้ำเนี่ยเป็นอาหารชั้นดีสำหรับตัวจุลินทรีย์ด้วยมันก็เลยทำให้เสริมประสิทธิภาพแล้วก็โรคแมลงในสวนก็ไม่ค่อยกวน เนี่ยเนาะคือหลักใหญ่ใจความของคลิปนี้เลยก็คือ ให้สังเกตจากอาการของพืชไม่ใช่สักแต่ว่าใส่แต่ไม่รู้เลยว่า บางคนน่ะ ทำสวนโดยที่เขาเล่าว่า15วันต้องใส่20วันต้องใส่7วันต้องฉีดยาฆ่าแมลงทั้งที่ในแปลงยังไม่เคยสำรวจใบพืชอ่ะเคยเดินไปจับเคยเดินไปดูเขาจริงๆหรือเปล่าไม่ใช่แค่เดินมันผ่านแล้วก็แบบเฮ้ยถึงรอบต้องฉีดแล้วก็ฉีดตามเขามันไม่ใช่ครับ ที่ต้องทำอยู่คือ ทุกต้นทุกล็อกเนี่ยมีเวลาต้องเดินเข้าไปดูเฮ้ยโซนนี้มันเริ่มมีอาการมันเริ่มมีใบเหลืองมีแมลงกวน ต้องก็จะสั่งสุกเนี่ย น้องที่อยู่ที่แปลงเนี่ยนะว่าสุกมันขาดแล้วเดี๋ยวเราต้องเติมอันนี้นะมีคือได้แปลนงานให้เขาถูกแล้วก็ มันตอบสนองตามความเสียหายที่เกิดกับพืชอ่ะแต่ถ้าโดยยืนพื้นถ้าใส่สูตรน้ำสูตรแห้งก็เพียงพอที่จะบำรุงต้นพืชให้สมบูรณ์แต่เรื่องรสชาติอะไรพวกนี้สำหรับฝรั่งมันสามารถเพิ่มได้ปรับปรุงได้แล้วก็ อะไรอีกอะ มันก็จะประมาณนี้ครับมันไม่ตายตัวนะเกษตรมันไม่ใช่ว่าต้องไปทำตามเขาปลูกฝรั่งเหมือนกันคนละพื้นที่มันยังไม่เหมือนกันเลย สภาพน้ำสภาพอากาศ สภาพอะไรก็ไม่เหมือนกันแต่มันไม่ใช่ข้อที่จะมาบอกว่าเฮ้ยที่นี่ฝนไม่ตกเลยผลผลิตมันถึงไม่ดีไม่ใช่ครับแล้วเราจะมีระบบน้ำไปเพื่ออะไร เราก็ต้องหลายหลายท่านอะเรื่องการให้น้ำก็ยังให้ไม่ถูกเลย คือฝรั่ง น้ำท่วมไม่ตายก็อัดน้ำอัดน้ำเออาอะไรก็ให้น้ำกันเป็นชั่วโมงมันก็ไม่ถูกจริงๆฝรั่งชอบแค่ความชื้นไม่ได้ชอบแฉะจนขังที่รากจนแฉะตลอดเวลาออกซิเจนมันไม่ได้ เหมือนคนจมน้ำอ่ะถ้าเราลดน้ำจนมันฉ่ำมันแฉะอยู่ตลอดเวลาออกซิเจนในดินมันก็ไม่มีต้นพืชก็จะเกิดปัญหาได้ง่ายขึ้นเชื้อราโรคพืชโรคต่างๆแบคทีเรียมันก็จะโจมตีได้มากขึ้นเพราะว่าออกซิเจนไม่มี ส่วนมากจุลินทรีย์ตัวดีกับเชื้อราตัวดีเนี่ยต้องใช้ออกซิเจนในการหายใจส่วนเชื้อราตัวไม่ดีเนี่ยมันชอบสภาพพื้นที่ที่มันเป็นกรดเป็นด่างจัดเป็นกรดจัดแล้วก็ออกซิเจนน้อยๆมันดำรงชีวิตอยู่ได้ซึ่งเนี่ยแหละเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้โรคและแมลงโจมตีที่สวนเราเพราะว่าต้นไม้เราอ่อนแอ เนี่ยเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้มาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วมัน มันให้สังเกตจากอาการต้นพืชซะส่วนใหญ่ การทำเกษตรไม่ใช่ว่า ถึงเวลาให้ก็ให้แต่ไม่ดูเลยว่าพืชเขาต้องการหรือเปล่า โอเคครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะก่อนอื่นเลยก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วยใครมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมอยากถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ก็ กันไว้ได้เนาะเดี๋ยวมีเวลาว่างต้องมาทำคลิปต่อเงี้ยหลายๆท่านจะได้เอาความรู้ตรงนี้ไปปรับใช้ที่สวนด้วยวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ